ส่งมาให้ขวัญประภาเนาะคนจ๋าเพราะว่าบริษัทของเราที่เราผลิต120 บาทนะคะ คือไอบอกนะคะน้ำหวานหมูกระทะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนจ๋า
เฮ็ดหยัง
วันนี้ กวาดใบไม้ก่อนเด้อได้กวาดจักจะปีละ ใบไม้หลายแห้ง วันนี้จะพาทุกคน เผาข้าวโพดกินเหรอโบ ก็กินอะไรดีวันนี้เอาแบบง่ายๆอะ อะไรง่ายๆมาวันดียามเย็นเนาะ กวาดเฮือนตรงนี้สิพาเด็กหน่อยตีแบตจากหน่อยมันนี่เดโบเด้อ ได้เยอะบ่แต่วันนี้ลมเนาะ อันนี้เป็น ใบมะขามคุณยายเพิ่นเอามาเฮ็ด ปุ๋ยหมัก ใบมะขามใส่บอน เฮ็ดเอง กวาดก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาหลด โบกินปลาหลดเป็นบ่ บูแจ็คสับปลาหลดเป็นอะไรลูกข่อย
ปลารส
ที่มันคืองูหันนะปลาแบนๆหันละ กวาดอ้อม ต้องกวาดเวลานี้นะ กวาดตอนเที่ยงบ่ได้ อันนี้เอามาสมัยก่อนนะสิว่าไงฟังบ่ได้ซื้อดอกฟองน้ำนะ เวลาอาบน้ำนะถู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 ตามแข้งตามขาคู่มือนี่ฮอตบ่แนมแต่ยายวินเราก็ยังเก็บมาให้อายอยู่ด้วยจ้ะ บ่มือสอบบ่
แม่
เมื่อได้ปิดเทอม
<laughs> บ่ต้องถามถึงปิดเทอมต้องถามว่าที่ถึงมือใดชื่อ
จบเลยมันบ่
มันจะมีแน่นอนถึงจะปิดแล้ว
เป็นหยัง
เอ้าก็เหมือนเปิดสอบอะ
เอาเหรอ จริงเหรอ ฮะ นี่นะคะทุกคนจ๋าปลาหลด ที่ไอบอกนะจ๊ะ อันนี้เป็น100 กรัม120 บาทนะคะ คือไอบอกนะคะว่าปลาหลดนี้มันค่อนข้างที่จะหายากเนาะถ้าคิดว่า มันแพงพี่น้องกัน บ่ต้องสั่งก็ได้เนาะเดี๋ยวพอสิว่าไอคือขายน้อยแท้คือไอ ซื้อมาแพ็คละ100 บาทนะแพ็คละ100 บาทไอมาขายต่อให้พี่น้อง120 บาทเนาะ120 บาทค่าส่ง30 บาทนะคะนั่นก็คือตกที่แพ็คละ150 บาทเนาะนี่เนาะเดี๋ยวมื้อไรสิทอดพาพี่น้องกินอันนี้คือไอเอาตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะนี่เป็นตัวอย่างนะคะ 2 4โอ้ยมันเกิน10ตัวอยู่ได้นี่ได้ คือวันนี้ไอก็จะมาแพ็คของให้มันเสร็จ พวก ออเดอร์ที่ค้าง รอบก่อนพวกแจ่วลาวแจ่วบองอะไรเงี้ยไอคือ มาแพ็คตอนกลางคืนเพราะว่าพรุ่งนี้พี่สาวไอเพิ่นไปตัดลำมันจ้ะ ไอซิไปซอยเพิ่นไอก็เลยมาแพ็คตรงตอนแรกนี่เลย แล้วพรุ่งนี้ ไออาจจะตอบช้านะพี่น้องนะแต่ไอก็รับออเดอร์อย่าเพิ่งยกเลิกด้วยจ้ะ นี่นะคะ คือเยอะมากเนาะ กระปุกละ69บาทนะคะแจ่วลาว69บาทแจ่วบองก็69บาทนะถ้าได้รับแล้วให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะควรจะเพราะว่าบริษัทของเราที่เราผลิตเราไม่ได้ใช้สารกันบูดเนาะถ้าเก็บไว้ข้างนอกมันก็เสียไว้หันดาพี่น้องจ๊ะ นี่ก็คือเป็นหมู3แพ็ค ไอ้ก็จะส่งออกไป เนาะแล้วก็ปลารสพี่รถเพิ่นสั่ง เอาไว้เนาะเพิ่นสั่งให้แม่เพิ่นนะแล้วก็จะแพ็คไปอันนี้ของพี่แมวก็เป็นแจ่วลาว6กระปุก นะคะ คุณดวงเดือน เพราะว่าถ้าสมมติว่าไอ้แพ็คมืออื่นนี่ ไอ้ก็สิบ่ได้ไปซอยเอื้อยนะก็เลยแพ็คตอนแรกนี่เลย สีนพรัตน์086ก็ต้องมาใส่บับเบิลนี่นะ เพราะว่าเรากลัวมันแตก
มันหมดแล้วเราเอาเผื่อด้วย
อัญชลี464อยู่บะ อัญชลีน่ะ
674
6674บะ1 2
ช่วงนี้รับอีเวนต์เหรอ
ทำอะไรคะลูก
แพ็คของค่ะ
รับงานอีเวนต์เยอะนะ
ค่ะ
กลับไปนี้ก็ต้องไป
อ่านหนังสือสอบค่ะ
เมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปนับเงินค่ะ
เขาจ้าง
ที่ร้านแอนนาบา
2,100 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
คือเลิศมาก นี่นะคะทุกคนจ๋ามาแล้วนะ ฟ้าวๆเลยจ้ะมีแค่300กระปุกเท่านั้นนะ สินค้าขายดีของ KPP แบรนด์นะจ๊ะไฟโบแซบไอแซบพี่น้องก็แซบน้ำอายเด้ออันนี้ก็จะเป็น แจ่วลาวค่ะสูตรดั้งเดิมต้นตำรับนะคะผู้ใดกินก็คิดว่าพ่อแม่ตำให้กินพูนละความอร่อยปลาหลดนะคะ120 บาทบวกค่าส่ง30เป็น150 บาทนะ นี่นะคะ นี่คือปลาหลดนะคะ
บ่แก่เหงาบ่นะคุยไปนานๆเด็กอันนั้นเอง
บ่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 
ลาว
บ่มีทางเพราะว่า
10 690บวก 60 เท่ากับ
บ่รู้บ่เรา บ่เรา
750 บาทปลายทางนะคะ
เพราะว่าคลิปอยู่ล่ะ
มันสั่งไว้หลายเดี๋ยวจ้ะเพราะว่าด้วยความที่บอกว่า แจ่วของอายแซ่บพยานขาดตลาด นะคะ
ใส่นี้ให้บะ
บอเบิ่งตามออเดอร์เลย อันนี้คือมาตั้งไว้ บ่หลายละ30กระปุกแค่หันนะ เมื่อไวอยู่ดอก2 ทุ่ม
ปลาร้าหกลาวหกนี่ปลาร้าหกนี่6 ขวดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลาวหก
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีกลิ่นปลาร้าออกมานะคะ เราซีลเป็นอย่างดี
นี่มันก็สั่นแท้
เหมือนกัน
เนาะ
หมากับพ่อหมา คนกับพ่อคน นี่นะคะใส่เกตเอามาดูตัวหัน นี่จ้ะ อย่างนี้เนาะพวกอายก็จะส่งไปอย่างนี้ ตอนนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วนะคะจากกล่องหัน7 กล่องเนาะ7 กล่องนะคะพรุ่งนี้ไอก็จะไปตัดมันไปขุดมันนะคะ ไปลกมันแต่ว่าก่อนอื่นนะคะไอบ่รู้ว่าผู้ใดส่งของขวัญมาให้ไอไอแกะไปแล้วแต่มาแกะอีกรอบอยากให้พี่น้องดีใจนำไอนะจ๊ะเนาะไอคิดว่าเพื่อนต้องสังเกตไอแน่นอนเลยไอเป็นคนที่ชอบใส่นาฬิกามากเมื่อวาน น้ำเข้านาฬิกาของไอ ที่มันเข้านะเพราะว่าอย่างบอกแนวอันนี้มันรุดแนว เม็ดมันยมมันนะหลุดไป แต่ว่ามันก็ยังแล่นไปอยู่ น้ำเข้าออกบ่ได้ก็อยู่แบบหันแหละจ้ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะแล้วเขาก็เลยส่งมาให้นะจ๊ะนี่นะคะขอบคุณแม่อ้วนนะคะ ส่งมาให้ขวัญประภาเนาะหวยพิทักษ์นี่จ้ะ ขอบคุณมากๆที่ไอไม่รู้เพราะว่ามีประมาณ 4-5 คนที่ขอที่อยู่ของไอ นะคะป้าอ้อนี่ไอรู้แล้วแต่คนนี้ไอก็ไม่รู้ว่าเป็นไผ่เพิ่นมาเซอร์ไพรส์ไอเป็นอะไรที่ไอชอบมาก ไอชอบมากไอบอกไปแล้วแหละเนาะเมื่อกี้เนี่ยเนาะแต่ลุ้น นะคะแล้วก็เป็นทรงที่ไอมักพร้อม นี่ ของขวัญทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่เป็นเป็นของกินเป็นยางกะยาอายรู้สึกดีใจนะคะ ที่เขาจะส่งมาให้นี่มาลุ้นด้วยกันนะคะ แทนแทนแทน ขอบคุณมากๆนะคะสงสัยเพิ่นโมจัก คอแขนของอายเพิ่นประกาศตัดมา เดี๋ยวไอเข้าไปในเมืองไอจะไปตัดนะคะ ของคาซิโอเนาะ นี่ทรงเดียวกันเลยกับที่ของไอใส่แต่ของไอมันเป็น สีสนิมเนาะ อันนี้เป็นสีเงิน นี่สวยมาก เป็นคนที่ขาดนาฬิกาไม่ได้ แต่ก่อนนะเป็นคนที่ขาดนาฬิกาไม่ได้ ขาดลิปสติกไม่ได้ ขาดตุ้มหูไม่ได้ ตอนนี้คือเอาออกไปหมดแล้วทีละยงทีละอย่างเหลือแค่นี้แหละจ้ะที่ไอขาดบ่ได้ แล้วก็ ลิปสติกแค่นั้นนะคะ นี่นะคะไอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ส่งของขวัญ วันเกิดให้ไอเนาะมันยังไม่ถึงหรอกไอก็ขอให้พร กับทุกๆคนเลยกันแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนมี สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะพี่น้องจ๋าที่สำคัญไปกว่านั้นก็ขอให้ทุกคนอยู่เป็นกำลังใจของอายเป็นนานๆเด้ออายก็ฮักทุกคนเนาะทุกคนฮักอาย อายก็ฮักทุกคนพี่น้องฮักอาย10อายฮักพี่น้องซาวจ้ะทุกคนจะได้รับความรักจากอายอายไม่เกลียดใครนะคะทำ YouTube มาก็จะเป็น 5 ปีแล้วบ่เคยตอบโต้ไผบ่เคยสั่งไผเกิดมาเพื่อรักทุกๆคนนะคะ ทุกคนจะอายรักพี่น้องเด้ออายขอบคุณหลายๆเดี๋ยวอายสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าเจ้าย่างปลาหมึก ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังเบิ่งข้าเจ้ารับพรจ้ะ นะคะ อย่าลืมนะจ๊ะปลาหลดนะคะปลาหลดเนาะปลาหลดของอาย อยู่ที่120 บาทค่าส่ง30นะคะ100 กรัมดูมันน้อยใช่ไหมแต่อันนี้ไอไปขี้มา คลี่มามันก็เกือบบ่แม่น10ตัวนะคะเติมหนึ่งอยู่เลยเนาะแต่ดูอย่างนี้เหมือนน้อยนะคะ100 กรัม120 บาทเนาะ ใครสนใจก็ทักได้นะจ๊ะกินกับแจ่วลาวแจ่วบองอร่อยนะคะ น้ำปลาร้าเราก็ยังมีเนื้อแดดเดียวเนื้อหมู เราก็มีดีท็อกแล้วก็มีแต่สิ่งที่สินค้าเราขาดตอนนี้ก็เป็นหมากกระบกจ้ะเพราะว่าไม่ใช่ฤดูของมันไม่ใช่ยามของมัน security is finished already นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกิน ปลาหมึกกันเถอะปะ หมดจะกับจัก กินแกล้งๆเหรอวันนี้
ใช่กินแกง
จิบจิบแบ๊วแบ๊ว
จิบแบลๆเดี๋ยวไปนั่งฝั่งโน้นดีกว่า เห็นหุ่งไหมหญิง
ผลไม้เพิ่นไหม ผลไม้
สุกไหมเนี่ย
สุกสิอร่อย
สุกอ่า
หรือว่าแบบซาซิมิซาซิมิอร่อยใช่ไหม
มาก อร่อยมาก อืม
present นะคะ อันนี้เป็นแม่ครัวมาจากครัวแม่น้ำหวานหมูกระทะค่ะเฮ็ดอย่างกระแซบแซบเลยเพิ่นนะ เห็นแล้วเปิดแฟลชแน่นะ
ให้แม่ไปส่งไปห้องนอนไปแล้วพ่อกับแม่นั่งกินข้าวเดี๋ยวเข้าไปตาม
แม่ส่งให้นอนไป
เป๊ะ
ยังไม่กลืนเลยแม่
มันถึงลิ้นมันก็อร่อยแล้ว
นี่นะคะอันนี้ไม่ใช่แจ่วนะคะอันนี้เป็น น้ำซุป
อร่อย
นะมันเด็ดเลย
ผักอร่อยอร่อยจากสวน
เอาทำอะไร
มาบอกสัมผัสบะ อร่อยมากน้องปอ
อร่อยไหม
ไป
โลโล
หรือ ASMR
กินกับโซจู ได้ไหม ไม่กรุบ
เกี่ยวกับโซจูใช่ไหม
โซจู กระดกกรุบกรุบ
อร่อย
สาวปิ้งย่างเกาหลี
ว่าแม่หู
มามามา
น่ามันอร่อยได
โบ
กินเลยอีซูเจอ
อีจูจือ
กินก็หนาอ้อมืออื่นเขาจะสอบ
พรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้พี่ก็มีสอบแล้วพี่ต้องตื่นแต่เช้ารอรับปลุกแซก
สอบวันนี้เท่าไหร่ 9 20 21
5:00 เปิดร้าน
เปิดร้านตี 5 รอรับกูแซกกูแซกต้องไปคุมสอบแต่8
ห้าเหรอ
โมง
ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4อะเนาะต้องขับรถไปรับครูแซกที่บ้าน
ใช่นาจาร
อร่อยมาก
อาจารย์
เออ
แวะสัก2 ชั่วโมง
ทำอะไรทำอะไรแม่
ฮะ
โอเคทุกคนจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะเจอกันคลิปใหม่นะคะอันนี้เป็น
เอา ไม่รู้เนาะ
แม่ครัววันนี้คือแซ่บทำอะไรก็อร่อยเนาะคือเราเลิศพรสวรรค์เราอีหลี
นี่เด็กยิ้มแห่งแล้วท่าน คนย่างค่ะ
เออ
ย่างแล้วหนึ่ง
พรีเซนต์แต่คน
เออ
ถ้าไม่ได้ปิ้ง
พอย่างก็อร่อย
พี่เจนแต่คนไม่ได้ตำแต่คนตำมือจะแหลก
เออ
เนี่ยเนี่ย
น้อยใจแล้วหนึ่ง
อืม
โอ
บ๊าย
้
เออ
บายขอบคุณค่ะ